สวัสดีค่ะ วันนี้ชมพู่ได้พาแขกรับเชิญมาด้วย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ โฟมสเปรย์นะคะโพลียูรีเทน บี สาม ของ wurth คุณสมบัติตัวนี้นะคะ ใช้ในการอุดปิดรอยแตกร้าวรั่ว ช่วยในงานก่อสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานปรับปรุงบำรุงซ่อมแซมใช้ตัวนี้ได้เลย วิธีการใช้งานนั่นก็ง่ายๆนะคะ เราจะมีตัวหลอดตัวนี้มาให้ นะคะ แล้วก็หัวสเปรย์นะคะ ก็จะเป็นเกลียว แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไป นะคะ ให้แน่น แล้วก็ทำการเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ฉีดเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณที่เราต้องการทำการเชื่อมรอยแตก ลักษณะของเนื้อโฟมจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ สามารถใช้กรรไกรหรือใช้มีดใช้คัตเตอร์ ตัดเพื่อตกแต่งให้ สวยงามตามลักษณะของพื้นผิวหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำการซ่อมแซมนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทำการทาสีทับนะ เพราะว่าไม่น่าจะติดนะคะตัวนี้ แต่จะช่วยในเรื่องอย่างเช่นว่าห้องน้ำหรือสถานที่ต่างๆของเราอะค่ะอาหากถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการห้ามไม่ให้น้ำ ไหล เข้าหรือไหลออก อย่างเช่น ถ้าเราทำการคว่ำลงมาอย่างนี้ น้ำมันก็จะไม่ไหลออกมา แล้วก็โฟมตัวนี้ค่ะ ก็แห้งดีเนาะ มันไม่ซับน้ำอยู่แล้วนะคะ มันจะ เป็นคนละส่วนกันไปเลย อันนี้จะเป็นก้อนที่เพิ่งทำการฉีดใหม่ ผิวเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ แต่เมื่อ ปล่อยทิ้งไว้ระยะเวลาผ่านไปนะคะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพของความร้อนนะคะ อันนี้ชมพู่ทำการ ทดสอบไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนห้า ปี หกสาม ระดับที่ใส่น้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเนื้อเขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะ แห้งๆกรอบๆฉีกขาดได้เนี่ยถ้าเรากดลงไปก็ฉีกขาดได้ แต่ถ้าเราไม่รบกวนผิวเขาก็จะตึงอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไปกดๆผิวเขาก็จะยุบ นะคะ ยุบลงไปเลยแบบนี้เนาะ ก็เท่ากับว่าช่วยในงาน ซ่อมแซมรอยแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยได้ดี ถ้าต้องการตกแต่งพื้นผิวให้สวยงามก็เอาตัวเนี้ยอัดเข้าไปในโพรงที่แตกเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการฉาบปิดด้วยปูนซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ทำการทาสี ก็จะช่วยให้ประหยัดการใช้ปูนซีเมนต์ลงไปได้อีกนะคะ แล้วก็จะทำระบบกันซึมอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยว่ากันไปตามลักษณะหน้างานอีกทีเนาะ ส่วนคำถามที่มีลูกค้าถามบ่อยๆก็คือว่า ตัวหลอดเมื่อเราใช้งานแล้วมันต้องใช้ทีเดียวให้หมดไหม อันนี้สามารถนำมาใช้ซ้ำได้นะคะ สเปรย์ที่อยู่ภายในก็ยังคงเป็นน้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าหลังจากที่เราใช้งาน ตัวเจ้าหลอดนี้เสร็จนะคะ ให้รีบล้าง ตัวสเปรย์ที่จะจะอุดในนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราล้างไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็ทำการ เอาของแข็งของแหลมเนี้ยค่ะทิ่มทิ่มทำความสะอาดหลอดก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะหัวจุกตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะมันอาจจะมีสเปรย์อุดอยู่ตรงนี้ก็ทำหาอะไรมาแคะแคะ เพื่อเอาสเปรย์ที่มันแข็งตัวออก ก่อนแล้วหลังจากนั้นมาเราก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะสามารถใช้งานซ้ำได้หลายครั้งนะคะแต่ว่าอายุของการ ใช้งานจริงๆก็ เมื่อหลังจากที่เราเปิดใช้งานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานเกินไปเนาะก็เก็บได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจัดเก็บไว้ ตรงไหนเก็บไว้ดีหรือเปล่าปิดแน่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ ฝากตัวสเปรย์โฟมตัวนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าหากสนใจก็มาหาซื้อได้ที่หน้าร้านชมพู่จะอยู่ประจำอยู่เลยนะคะที่ร้านพรสหทรัพย์ มีขายหน้าร้านแล้วก็ขายทาง lazada นะคะสามารถไปหาสั่งซื้อได้จากช่องทางนั้นชมพู่ยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ